I can't seem to look away.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบวรลักษณ์ พนาพนม ห้องหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบ รหัสนักศึกษา หก สาม สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สาม วันนี้จะมาท่องบทอาขยาน
กลอน แปด เป็นคนควรสงวนวงศ์ให้จงหนัก ถนอมรักษาตัวเหมือนหัวแหวน อย่าปนปัดให้เขาลู่มาดูแคลน ถึงยามแค้นรักนวลสงวนกาย จงดูเยี่ยงจามรีมีสัตย์มั่น แต่ขนข้องอยู่เท่านั้นไม่เสียหาย ค่อยเปลื้องปลดเสียหมดราคีกาย ไม่เสียดายชีวาวาตจะขาดกระเด็น
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ